ตอนสมัย เด็กๆเนี่ย ยังไม่เข้าชั้นประถมหนึ่ง โยมแม่เนี่ยท่านจะพาไปวัดอยู่บ่อยๆไปชมวัดในกรุงเทพเพราะบ้านอยู่เขตอำเภอดุสิต นะ แต่พอรู้แล้วว่า เราเนี่ยมีบุญพ่อแม่ชักนำ นะตั้งแต่เล็ก แต่พอโตเริ่มสู่ วัยเรียนเรียนอย่างหนักก็เลยขาดการ ไปวัดกับแม่แต่ว่าก็อยู่ใกล้โรงเรียนวัด อยู่ในเขตเทศบาลเขตดุสิตนั่นเอง นะจะมีกิจกรรมทุกวันศุกร์ คุณครูก็จะพานักเรียนหลังจาก พักเที่ยงแล้วก็พาเข้าไปฟังธรรมที่ศาลาของวัด อยู่หลังกรมทหารในเขตดุสิตนั่นเองกรมใหญ่ ต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยผูกพันตั้งแต่เด็กเป็นจะว่าเป็นศิษย์วัดอะนะเป็นเด็กผู้ชาย ได้รับรู้รสพระธรรมรสก่อยรสเค็มรสหวานเพราะว่าเคย ตามเพื่อนนักเรียนที่มาจากต่างจังหวัดเข้ามาเรียนเลยแล้วเขาเป็นลูกศิษย์วัด เมื่อประมาณ 2516 เขาก็ตามไปกินข้าวปิ่นโตภายในวัดแล้วช่วยล้างปิ่นโตล้างถ้วยล้างชามเสร็จก็กลับมาเนี่ย ฝึก แต่ว่าถามว่าอยากไปนอนวัดไหม แม่ไม่ให้ไปหรอกเดี๋ยวไปรบกวนพระท่าน นะก็เลยต้อง เนี่ยความผูกพัน แต่สิ่งเหล่านี้เป็นการความผูกพันที่น่าเลื่อมใส ได้เห็นทิฏานุตตริยะ คือได้เห็นอันเป็นมงคลอย่างยิ่ง การได้เห็นสมณะได้เห็นพระภิกษุ ซึ่งมักน้อยสันโดษท่านบวชตั้งแต่หนุ่ม เมื่อ 2516 นะได้เห็น ในเขตดุสิตเนี่ย ความเจริญก็เริ่มจะฟูเฟื่องแล้ว แต่ต้องบอกว่าคนมีบุญเนี่ย ในสมัยพุทธกาลท่านมีนะ ก็คือวันหนึ่งก็เด็กหนุ่มผู้มีบุญเนี่ย ก็จะบอกแม่ว่าแม่จะหาเสื้อใหม่ให้ ผ้าใหม่ให้ ลูกก็จะบอกว่าแม่เป็นหนุ่มแล้วก็ แม่มีผ้าใหม่คนนี้ไหมก็ไม่มีไปหาเองแล้วกันเด็กหนุ่มคนนี้เป็นคนมีบุญ ราศีก็เดินท่องท่องไป เข้าไปดูไปสู่พระราชฐาน นะ พระราชฐาน สมัยก่อนนี่ในเขตอุทยานเนี่ยก็ไปเดินต้นไม้ใหญ่ก็นอนหลับพอดีวันนั้นน่ะพระราชา เสด็จสวรรคตพอดีไม่มี ไม่มีลูกกุลบุตรมีแต่บุตรสตรี ก็เลยอมาตย์รวมตัวกันเสนาบดีให้หาผ้าสำเร็จตั้งบนพานแล้วก็ไปได้ราชรถเสี่ยงทาย ทำพิธีเสี่ยงทายหา คนที่จะมาเป็นกษัตริย์เพราะว่า เสี่ยงทายถ้าเป็นคนมีบุญก็จะให้อภิเษกสมรสกับ บุตร พระราชธิดาของพระราชาซึ่งสวรรคต ราชรถได้ก็ไปหยุดหน้าปลายเท้าของเด็กหนุ่มคนนี้ พร้อมผ้าใหม่ราชรถ รอจนตื่นพวกอมาตย์มองดูลายจากฝ่าเท้าแล้วเป็นคนมีบุญก็เลยตื่นมา ถามมาทำไมก็ขอเชิญขึ้นอภิเษก เป็นพระราชาของเราเถิดผู้มีบุญขอให้ใส่ผ้าใหม่เด็กหนุ่มคนนั้นก็ใส่ผ้าใหม่ ฉลององค์เป็นพระราชาก็นำแม่มา เลี้ยงดูในพระราชวังได้อภิเษกสมรสกับพระราชธิดาของพระราชาและทรงเป็นผู้มีทศพิธราชธรรมเป็นคนมีบุญมากเนี่ยแหละ ลักษณะของ พระมหาบุรุษ เป็นพระโพธิสัตว์ ได้รับพยากรณ์หรือไม่นั้นก็เรียกว่านิยตะ สร้างบารมีมา10 ทัศการที่คนเราเอาบุตร เข้าวัดสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยเป็นบุญกุศลสร้างทานบารมีกอบโกยบุญไปเลือกคนดีเลือกครูบาอาจารย์ดีเลือกมิตรที่ดีอย่าไปให้คบคนพาลแล้วก็ให้พูดวาจาอ่อนหวานจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทุกคนเนี่ย สอนดีทำดีแล้วก็จะมีความสุข